มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ทำอะไรคะ หนึ่ง มัน เขาเรียกว่ามันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นมันก็จะมี มันญี่ปุ่นหวานนำเข้า มันญี่ปุ่นหวานม่วง มันญี่ปุ่นหวานเหลือง มันญี่ปุ่นหวานสวีท สวีทสีชมพู มาดูมันญี่ปุ่นหวานสวีทของเขาก็แล้วกันนะคะ เรามันนึ่งมันญี่ปุ่นหวานสวีทวุ้งวิงวุ้งวิง หวานบ่พี่น้อง สวีทหวานวุ้งวิง เนื้อในมันน่าจะสีชมพูนะคะ ใส่น้ำขลุกขลิก วันนี้เราก็จะมาทำสวีทหวานหวาน วูวีวีกันนะพี่น้อง <laughs> ชอบกินบ่มันญี่ปุ่น เขาบอกว่าสารสี สารสีจากมันญี่ปุ่นนะ สารสีม่วงมันจะจะช่วยในด้านความจำแก้พวกสมองเสื่อม มันเหมือนกับ เอ่อเป็นอาหารและยาคือปฏิชีวนะคือต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ กินอิ่มด้วยมีรสชาติหวานแล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยเราจึงกินมันญี่ปุ่นหวานกัน เมนูส่วนมากพวกเจ้ากินพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้อง ของข่อยมันก็จะมีหนึ่งโดยใช้หม้อ บางครั้ง เราก็ใช้หม้อนี้อบด้วยลมร้อนนะคะ มันก็จะเป็นการเผา อบ ตั้งไว้ที่ อุณหภูมิไปสองร้อยเนาะอุณหภูมิสองร้อยแต่ว่าตั้งเวลาประมาณสามสิบนาทีมันก็จะสุกแล้วถ้าผู้ใดอยากกินมันหวานมันเผานะแต่ว่าข่อยกินมันหวานมันเผาดูแล้วมื้อนี้ข่อยจะนึ่งกินแซ่บๆชอบบ่พวกเจ้าชอบกินมันกินกับข้าวบ่ ข่อยชอบแม่กินมันกับข้าวเหนียวหรือกับข้าวเจ้าแม่บ่ต้องมีกับข้าวอีหยังก็ได้ มันแซ่บดี เราพามาชมกล้วยในบ้านของเรานะคะวันนี้เรามาชมบ้านกันดีกว่า <laughs> เว้ยพัดลมพัดลมเย็นเย็นพัดลมเย็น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  กินกล้วยบ่พี่น้อง กินกล้วยนะฮ้อนฮ้อน เขาบอกว่ากินกล้วยเพิ่นมูบอกว่ากินกล้วยแล้วอิ่มอุ้ยหัก เรามากินกล้วยก่อนมันจะสุกนะพี่น้องกินกล้วยไปก่อน รอรอ รอมันนะคะ อืม กินกล้วยให้อิ่มก่อนนะคะ โอเค